วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านสิครานคลึกครื้น
เรื่องสงกรานต์กันและพอฟันชื่นชื่นฉลองวันคืนจนครื้นเครงคลา
ดอกเอ๋ยมะเขือแม้ตัวเหนือมันเต้นเชิญน้องมาเล่นสงกรานต์เอ้าเชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่มาไร เอ้าเชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่มาไร
ฟ้าใหม่แล้วละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโนนไงจ้าโทนฟ้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ
ฟังพี่นี่ชวนพี่เชิญคนเอ้ยมันปั่นสะเทินทอดถอย
ชีวิตชีวาน้องน้าน้อยน้อยรำแล้วจะพลอยลอยควางกลางลานดอกเอ้ยฟักทองรักจะร้องรำเต้นประสาเราเล่นสงกรานต์เอามาสิถ้าต้องการสำเริงสำราญกันเป็นคู่คู่ไป เอามาสิถ้าต้องการสำเริงสำราญกันเป็นคู่
จัดงานโครงการประเพณีวันสงกรานต์ ประจำปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอกราบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูง ที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีทำบุญตักบาตรและพิธีรดน้ำดำหัวขอพรผู้สูงอายุ ในงานประเพณีวันสงกรานต์ประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดในวันนี้
วันนี้ผมรู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ยินดีที่ได้มามีส่วนร่วมส่วนหนึ่งของการจัดกิจกรรม ซึ่งเมื่อสักครู่เนี่ยท่านปลัดเทศบาลท่านได้นำเรียนไปแล้วว่าเป็นการส่งเสริมอนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามให้กับรุ่นลูกรุ่นหลานของเรา เป็นการสมัครสมานสามัคคี เป็นการแสดงออกถึงความ กตัญญูกตเวทีกับผู้สูงอายุนะครับในวันนี้เราได้จัดกิจกรรมเพื่อที่จะน้อม รำลึกถึง คุณของผู้สูงอายุทุกท่านนะครับ
โทนฟ้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ
รำคู่อยู่เคียงใกล้กันสายสวงมันสั่นมันซึ้งเสียวเสียว
งามแท้ลำไทยเลื่อยไหลลดเดียวเราร้อยก่อนเกลียวและเพียวปลิวปลิวลม
ดอกเอ๋ยชบาเหมือนนางฟ้ามาใกล้มาเย้ายวนให้หลงชม อ๋อนางฟ้าน่าชื่นชมสวยจริงสวยชมงามต้องห่มสบายอ๋อนางฟ้าน่าชื่นชมสวยจริงสวยชมงามต้องห่มสบาย
ฟ้าใหม่แล้วละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำน เพลงโทนโนนไงจ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ รำคู่อยู่เคียงพี่ชายหัวใจมันสายโยนสายยายขวาเพลินคลายคนหันเคล้าขวัญคลอยคาไปคาไปคาสุขาวดี
สวรรค์สงกรานต์แสนสนานสนุกรำแล้วเป็นสุขทุกที
สิเธอถึงว่า